า HTML นะครับ โดยเมื่อเราติดตั้งตัวโปรแกรม Visual Studio Code แล้วนะครับ เราก็ทำการสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์เป็นไฟล์เปล่านะครับ แล้วก็กดที่ไฟล์แล้วก็ Open Folder ขึ้นมา ภาษา HTML เนี่ยก็คือย่อมาจาก Hypertext Markup Language นะครับ ก็คือเป็นภาษาที่ใช้เขียน สร้างเว็บเพจขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับเป็นโครงสร้างเบื้องต้นนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยอันดับแรกก็ไปที่ไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมาแล้วก็กดบวกไฟล์นะครับ ตัวนี้เราก็จะสร้างไฟล์ HTML ขึ้นมา เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า index ครับ เป็นชื่อ ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะตามด้วย .html เป็นเหมือนนามสกุลไฟล์นะครับ html ครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ สังเกตว่ามันจะมีไอคอนตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว extension icon ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ โอเค อันดับแรกเราจะมารู้จักกับการประกาศว่าไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ HTML นะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการ สร้างตัววงเล็บมุมแบบนี้นะครับ วงเล็บมุมนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยภายในวงเล็บก็คือพิมพ์เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า doc type ตัวพิมพ์ใหญ่ ครับตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตามด้วย HTML อันนี้นะครับเป็นการประกาศให้รู้ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ document ประเภท document type แล้วก็เป็นไฟล์ HTML นะครับ มันก็จะเป็นการประกาศค่าเริ่มต้นเหมือนกันทุกไฟล์ของไฟล์ HTML จากนั้นนะครับ ในไฟล์ HTML เนี่ยมันจะ ตามด้วย text ตัวหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกว่าตัวนี้คือ HTML ก็เป็นเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย HTML นะครับ จากนั้นนะครับก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเรากด วงเล็บแบบนี้ เราก็จะมี pop up ขึ้นมานะครับเป็น forward slash แล้วก็ HTML นะครับ กด enter เข้าไป โอเค อันนี้ก็หมายถึง เราจะเขียนโค้ดทั้งหมดเนี่ยภายใน HTML ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เปิดปิดหัวท้ายนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ใน HTML นี้อันดับแรกที่ เราจะมาสร้างก็คือตัว head สังเกตว่าเมื่อเราพิมพ์เนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเราได้ install ตัว auto rename text นะครับ มันก็จะขึ้น text ตัวนี้อัตโนมัติ โอเคนะครับ อันดับแรกคือ head นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัว body ของมัน Body นะพอกด enter ปุ๊บ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดมันจะขึ้น text อัตโนมัติ โอเคนะครับ มันก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ head กับ body ทีนี้เราก็จะมาพิมพ์ตัว head นี้นะครับ กด enter มาปุ๊บ แล้วก็เราจะตามด้วย text text ตัวนี้ก็ชื่อว่า title title ก็คือหัวข้อของมัน แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในนี้ผมก็จะพิมพ์หัวข้อ โอเค พิมพ์หัวข้อนะครับ เสร็จแล้วสมมติว่าเราต้องการดูนะครับ ดูไปด้วยดูไลฟ์ไปด้วยนะครับ ว่าไฟล์ที่เราทำนั้น แสดงออกมาตรงไหนนะครับ โอเคครับ ผมจะปรับหน้าต่างเจ้าตัว Visual Studio แล้วก็ตัว Live Browser นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะซ่อนไปนะครับ กด Ctrl B เพื่อซ่อนบาร์นะครับ โอเค สังเกตว่าเมื่อเรากดคลิกขวาแล้วก็กดไลค์เนี่ย มันจะก็มาโผล่ที่เบราว์เซอร์ สังเกตว่ามันจะมีตัว title นะครับ ชื่อว่า my first website ขึ้นมาโผล่ตรงนี้ จากนั้นภายในตัว body นะครับ ภายในตัว body ปุ๊บ เราจะมาสร้างตัว header ขึ้นมา ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายเปิดปิด แล้วก็ภายในเนี่ยเราพิมพ์ว่า h1 h1 ครับแบบนี้เลย h1 จากนั้นภายใน h1 สมมติว่าพิมพ์ว่า I like pizza I like pizza นะครับ แล้วก็เรากด Ctrl Save Ctrl S นะครับ เพื่อ save มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถัดมานะครับ เจ้าตัว header 1 เนี่ย เราจะใช้ alternate shift แล้วก็กดลูกศรลงล่างเพื่อทำการ copy นะครับ ผมจะ copy ขึ้นมาแบบนี้ 6 บรรทัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว head 1 เนี่ยเป็น head 2 เปลี่ยนเป็น head 3 นะครับ head 4 head 5 แล้วก็ header 6 แบบนี้ Ctrl S นะครับ แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็คือ head 1 เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็เรียงลำดับเลื่อนลงมานะครับ ตามขนาด ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว paragraph ก็จะใช้ตัวย่อว่าตัว P แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ตัวอย่างการเขียน paragraph นะที่ชื่อว่า lorem พิมพ์ว่า lorem แล้วก็กด enter มันก็จะมีตัวอย่าง paragraph มาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นตัว line break หรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเว้นบรรทัด ก็จะใช้ตัวย่อว่า br แบบนี้ ตัว br เนี่ยไม่ต้องมีปิดท้ายนะครับ มีแค่ br แบบนี้เฉยๆ ก็จะทำการสร้าง br line break นะครับ เป็นบรรทัดแบบนี้ ก็สังเกตว่ามันก็จะเว้นบรรทัดทุกบรรทัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการคั่นระหว่างตัว element ด้านบนกับ element ด้านล่าง โดยใช้เส้นขีดนะครับ เราจะใช้ตัว hr ก็ใช้ตัวย่อว่า hr แบบนี้ มันก็จะได้ตัวคั่นนะครับ เป็นเส้นคั่นระหว่าง element ด้านบนทั้งหมดนี้ ก็ element ด้านล่างนะครับ element ด้านล่างแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการคอมเมนต์ใน HTML นะแต่ละภาษาก็มีการสร้างคอมเมนต์เนี่ยแตกต่างกัน เราจะใช้เครื่องหมายตกใจแล้วก็เครื่องหมาย dash แบบนี้ 2 ครั้งครับ แล้วก็ด้านในก็พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้แบบนี้ เมื่อเราเซฟนะครับ มันก็จะไม่โผล่มาในตัวเบราว์เซอร์ของเรา โอเคครับ นี่ก็คือการเรียนรู้องค์ประกอบเบื้องต้นใน HTML นะครับ